ครัวคุณไก่ร้านไม่ใหญ่แต่อาหารเวียดนามเพียบ เปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งครัวคุณไก่ เขาทำกันแบบพี่น้องพร้อมเสิร์ฟทุกเมนู ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ ตอนนี้ผมมาอยู่ในร้านครัวคุณไก่กับเจ้าของร้านนะครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ อ่า ครัวคุณไก่นี่ไม่ใช่ชื่อพี่สาว
ไม่ใช่ค่ะ เป็นชื่อของพี่สะใภ้
อ๋อเห็นบอกร้านเนี่ยเป็นสูตรของเขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่โบราณครอบครัว
ค่ะ สูตรของหนองคาย ใช่ค่ะ ที่เราได้มาจากญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะ
อ่า อ่าเปิดมาแล้วกี่ปีฮะ
ค่ะแล้วเราก็ ปีนี้เข้าปีที่ สิบเจ็ด ค่ะ
สิบเจ็ดแล้ว
สิบเจ็ด ปีค่ะ
สิบอะไรครับที่มาร้านนี้แล้วไม่พลาดต้องสั่ง
แหนมเนืองครัวคุณไก่เนี่ยแหละค่ะ
แหนมเนืองนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ปอเปี๊ยะทอดส้มตำหนองคายขนมเบื้อง
แล้วก็ ครับ อือหือ อืมจริงๆมีเป็นแปดสิบเมนูเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีเยอะมากค่ะ
อ๋อวันนี้อยากจะให้เปิดสูตรสักเมนูหนึ่งเรื่องเมนูอะไรครับ
ใช่ เป็นข้าวผัดเวียดนามค่ะ ที่เราคิดสูตรมาเองค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ ที่เราจะเปิดให้ท่านผู้ชมดู
ได้ดูนะฮะแล้วก็เป็นเมนูฮิตที่แบบว่าสั่งกันทุกโต๊ะด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะฮะข้าวผัดเวียดนามเป็นอย่างไรไปชมเลยฮะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำเห็ดหอม แครอท กุนเชียง หมูยอ กุ้งสด ลงไปผัดให้สุกจนได้เข้าที่ แล้วตามด้วยใส่ไข่ไก่ หัวหอมใหญ่ หลังจากนั้นตามด้วยข้าวสวย ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย และที่ขาดไม่ได้เลย ผงปรุงรสรสหนึ่ง รสหมู เพราะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติ ทำให้รสชาติกลมกล่อม ไม่เค็มโดด ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชี เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ
คุณผู้ชมครับชอบอาหารเวียดนามแล้วก็ลองแวะมาร้านนี้สิบเจ็ดปีแล้วเขาทำกันแบบพี่น้องครัวคุณไก่นะฮะอยู่ตรงไหนครับ
อยู่รังสิตนครนายกคลองหนึ่งค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มค่ะ วันเสาร์อาทิตย์เปิด สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มค่ะ เชิญได้เลยนะคะ
ครับแวะมาได้เลยคุณผู้ชมวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขากูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์และสั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้านะครับมอบให้ทางร้านไปใช้หนึ่งชุดเลยนะคร
ขอบคุณมากนะคัะ
บ สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง